ถามว่าเชียร์เลสเตอร์เมื่อไหร่ ก็วันนี้เลยที่มาเจอปืนใหญ่จ่าฝูง M M inLove อยู่กันที่ King Power Stadium จิ้งจอกสยามมีหน้าที่สำคัญในการตัดแต้มปืนใหญ่อาร์เซนอลวันนี้ ด้านหลังนี่เป็นที่นั่งของคนพิการ พี เอ็ม ลงรีวิวที่นั่งคนพิการที่โอลด์แทรฟฟอร์ดไปเรียบร้อยครับ ลูกนี้มาดูจังหวะที่อาร์เซนอลยิงเข้าประตูเลสเตอร์ไป แบบโคตรสวย แต่ขอโทษนะ กรรมการยึดคืน ลูกนี้เลยครับ ไม่ได้ประตูนะครับ อาร์เตต้าวันนี้ชีโบชีเบตลอด เพราะปืนใหญ่ต้องการสามแต้มสำคัญวันนี้
ก็นอนไปตามแท็กติกไงพี่
ที่จะกดดันแมนซิตี้ที่จะแข่งในคู่ต่อไป แท็กติกต่างๆ ส่งผ่านจากเขาสู่นักเตะอย่างเต็มที่ จังหวะนี้มาดูเลสเตอร์บุกขึ้นมาทางด้านซ้ายมือโยนเข้ามา เลยไปนิดเดียว ครึ่งแรกเสมอ ศูนย์ศูนย์ ครึ่งหลังเปิดมาแป๊บเดียวเองเลสเตอร์ยิงเข้าไปแล้วนำเลสเตอร์ไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่งและมีจังหวะทำเกมสวยๆอยู่ตลอด และจบเกมไปด้วยสกอร์นี้เลสเตอร์ทำไม่สำเร็จนะครับแต่ไม่เป็นไรเส้นทางยังอีกยาวไกลวันนี้แฟนอาร์เซนอลที่มาจากลอนดอนมีความสุขครับ
เป๋ามาด้วยนะครับ
ส่วน พี เอ็ม ก็ต้องไปต่อครับเลสเตอร์เสร็จก็จะเข้าลอนดอนเลย วันนี้จะไปชูถ้วยที่เวมบลีย์